สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักชาวกินแซ่บสู้ขู่สู้คนครับ มื้อนี้พบพ้อกันคือเก่านะครับกับบ่าวเชนเชนโซ้ย ชาแนลครับผม มาครับพี่น้องมื้อนี้บ่าวเชนได้ตำตำสไบนางนี่ครับ หรือว่าตำสามสิบกีบนะครับพี่น้อง โอ้เผ็ดจวดจ้าดครับพี่น้องอืม น้ำลายแตก <laughs> แล้วก็ แกงขี้เหล็กนะครับพี่น้องใส่หางวัวนะครับ มาแซ่บๆน้ำบ่าวเชน ผักกับมาหลากหลายคือเก่าล่ะครับ สลัด ถั่วนะครับ ถั่วพูโอ้หลายๆครับพี่น้องมามามา อืม อืม เผ็ดจวดจ้าดครับ โอ้ สวงหวะเลยครับพี่น้อง นี่ กรุบกรุบน้ำกันครับ ลวกได้ดีเรามาตำครับพี่น้อง อืม สองคำหูเรื่องครับน้ำตาแตก เฮ็ดเองกินเองเผ็ดเองครับพี่น้อง เบ้ยอากาศก็ร้อนๆบัด กินอยู่ทั้งเทียงหน้าครับมื้อนี้ เบิ่งสีสันหน่อยครับ อืม ยำกรุบๆดีขนาดครับพี่น้องนี่ครับ แกงขี้เหล็กใส่หางวัว <laughs> แม่บ่าวเชนแกงสู่กินครับ อืม ขมอำลำ อืม เผ็ดเปรี้ยวนิดนึงออกหวานนิดนึงครับ แต่ว่าเผ็ดคักแล้วล่ะ <laughs> อืม อืม ปาดโท โอ้จวดเป็นจวดพี่น้อง เบิ่งครับสีสัน เทิงพริกดิบเทิงพริกแห้ง คันบ่เผ็ดก็บ่แซ่บนะครับพี่น้อง โอ้ย น้ำหูน้ำตาขี้มูกไหลแล้วครับ อืม เผ็ดครับเผ็ดเนี่ย อืม โอ้แซ่บคักพี่น้อง แกงขี้เหล็ก ใส่หางวัว